ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวอีกหนึ่งคันนะคะ ประจำเย็นวันที่ 21 ตุลาคม 2567 ค่ะ จอนเดียร์นะคะ มาในค่ายเขียวๆบ้างนะคะ จอนเดียร์ 5045D จดทะเบียนปี 56 ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 56 นะคะ ตัวรถใบดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ยางหน้าอยู่ประมาณ 80% ส่วนยางหลังเราใส่ให้ใหม่เลยนะคะ ของโอตานิค่ะ ฮะ ค่ะ ระบบไฮดรอลิกนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของร้านของเรานะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ 0804141669 ค่ะ 0850876581 นะคะ หลักๆใช้กัน 2 เบอร์นี้นะคะ จับคูโบต้าแล้วมาจับจอนเดียร์มันก็จะเป็นสีงงๆแน่เด้อค่ะ คนละขับก็ได้ จักเกียร์จักหยังมันก็อยู่บ่คือกันเนาะค่ะ อยู่คนละมุมคนละฝั่งกับของคูโบต้าค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 339,000 บาทค่ะ 339,000 บาทนะคะ จอนเดียร์ 5045D ปี 56 ค่ะ หน้าหลังนะคะ ใบผานก็เต็มๆค่ะ ใบผานสวยๆนะคะ ดินแห้งๆ ดินเป็นดินถม ดินลูกรังผสมดินเหนียวนะคะ เป็นถมไว้เพื่อที่จะปลูกสร้างโกดังนะคะ ดินมันก็จะแน่นๆหน่อยนะคะ มันก็ไม่ค่อยลงเหมือนพวกดินไร่ดินนาเนาะค่ะ มันก็ลงบ้างไม่ลงบ้าง ค่ะหม้อน้ำปกตินะคะ ค่ะอายเครื่องก็ไม่มีนะคะ ค่ะก็จะแบบนี้จะประมาณนี้นะคะสำหรับจอนเดียร์ 5045D ค่ะ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันนะคะ แล้วก็ หน้าร้านก็จะมีจอนเดียร์ 5310 อีกคันหนึ่งนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นหมวดของฟอร์ด 6,600 แล้วก็จะเป็นหมวดของคูโบต้าเลยนะคะ ตั้งแต่ 36 แรงไปจนถึงรุ่น M ต่างๆนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ